สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้น้านุชวนเที่ยวพาทุกท่านมาดูการวิ่งนะครับ ที่สิรินธรครั้งที่ 2 นะครับ ก็น้านุ มาลงวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ส่วนคลิปทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมน้านุชวนเที่ยวคลิปนี้นะครับ วิ่งครั้งที่ 2 สิรินธรครับ นี่ครับก็มาลงทะเบียนกันที่นี่นะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ของโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ครับบรรยากาศการรับเสื้อนะครับ ก็มีน้องๆช่วยบริการนะครับ แล้วก็มีร้านค้านะครับ นิดหน่อยในวันที่เรามารับเสื้อนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนักวิ่งนะครับ ก็มีหลากหลายมากเลยนะครับ เอาละพรุ่งนี้เจอกัน ในส่วนจุดนี้ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะครับ ก็เป็นงานของโรงเรียนเขานะครับ ครั้งที่ 2 แล้ว คนเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปวิ่งข้างในกันครับ ไปดูบรรยากาศงานด้วยกันครับ
รัตนอมรกุลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐมครับอีกเซตหนึ่งนะครับที่ร่วมเป็นเกียรติของเรานะครับท่านดรสามารถรอดสำราญนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศของนักวิ่งที่เตรียมตัวจะปล่อยตัวสำหรับ 10 กิโลนะครับนี่ จุดสตาร์ทอยู่ด้านนี้นะครับ
6 5 4 3 2 1
ไปแล้วครับ
10 กิโลครับร่วมเป็นแรงใจนะครับผมบีบแต่ได้เรื่อยๆนะครับบีบแต่ได้เรื่อยๆนะครับบีบแต่ได้เรื่อยๆ ครั้งที่สอง ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ ยาวๆไปเลยนะฮะ 10.5 กิโลเลยนะครับทัศนียภาพและโอ้โหนี่ยังคงไปเลย ไม่ต้องไปแล้ว10 กิโลกลับมานะฮะเส้นทางสีฟ้านะครับเราจะกลับมาเส้นทางสีฟ้าตอนนี้ครับนักวิ่งทีมของเราครับ
ครับตอนนี้ก็ปล่อยรุ่น 10 กิโลไปแล้วนะครับ แล้วเนี่ยก็ถึงตาเราแล้วครับ 5 กิโลครับผม
นะนายชนพันธ์เวรุเล่าครับศึกษาธิการจังหวัดนครไปแล้วครับวิ่งแล้วเปิดเสร็จท่านลงไปเลยนะฮะวิ่งร่วมกับผู้ในเวลา
5 ต่อไปก็เป็นคิวเราแล้วนะครับ
5:15 น.ครับผม
ของเราตี 5:15 นาทีนะครับ 5 กิโล 5.8 นี่ครับทีมงาน 5.8 กิโลครับเพียบเลยครับ นี่ครับจุดสตาร์ทครับ ครับจุดนี้ก็เป็น 5.8 กิโลนะครับที่มารอคิวกันนะครับเยอะมากเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มเช็คอินกันแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เราก็ไปด้วยกันครับเช็คอินก่อนนะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่เช็คอินที่เสื้อเรานะครับว่าเรามาถูกรุ่น ถูกรายการหรือไม่นะครับก็ดูจาก BIB ของเรา เอาละตอนนี้เราก็เช็ค อินมาแล้วนะครับนี่มีรอยขีดเรียบร้อย ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดเตรียมออกสตาร์ทนะครับ อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ
การ
ไปแล้วครับเรา ลอดซุ้มนะครับ
เห็นกล้องที่ไหนยิ้มให้กล้องเลยนะครับเห็นกล้องที่ไหนยิ้มให้กล้องแล้วภาพดาวน์โหลดฟรีทุกภาพไม่ติดภายในนะ
ครับ 5.8 กิโล
ระยะนี้นะครับ
ยาว
แขกผู้มีเกียรติวิ่ง
ไปแล้วนะครับ หน้าโรงเรียนแล้วครับ วิ่งยาวเลยนะครับ นี่ครับแรกๆสปีดต้นดีทุกคนครับวิ่งยาววิ่งยาว เราก็วิ่งตามเส้นทางนะครับเป็นวงกลมนะครับ 5.8 กิโลนะครับ ดูในแผนที่แล้วกันนะครับ นี่ครับสุดทางเดินเราเลี้ยวขวาไปทางโน้นนะครับ
ไม่จะไปแทงถึงไหนเนี่ย
เอาละ นี่ครับเราเลี้ยวจุดนี้นะครับ เลาะ ริมชลประทานนะครับยาวไปโน่นเลยครับผม อีกยาวไกลอีกยาวไกล นี่ครับกิโลที่1ผ่านไปแล้วครับนักวิ่งยังวิ่งต่อไปครับผม อากาศดีมากครับ มีเพื่อนวิ่งก็จะดีครับ วิ่งแล้วไม่ค่อยเหนื่อย สนุกด้วย ลักษณะเส้นทางที่เรามาวิ่งก็ เลียบคลองนะครับตรงนี้ ครับก็เป็นถนนหมู่บ้าน ยาวเข้าไปด้านในตรงนี้ก็จะมืดๆหน่อย เร้าใจดีครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 โน่น ตี 5:30ครับ อากาศกำลังดี ได้ยินเสียงแล้วนะครับอยู่นู่นเลยครับจุดเลี้ยวของเราไกลๆ เราก็จะเลี้ยวไปทางด้านโน้นนะครับ ไป สาวๆคึกคัก โน่นเลยครับทางของเรา
ได้เลยนะคะ
ครับเราก็มาถึงจุดเลี้ยวของเราแล้วนะครับตรงนี้ก็
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานมินิมาราธอนสิรินธรราชวิทยาลัยครั้งที่ 2นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับผม
มีบริการน้ำนะครับ มี ยอดครับ
ตรงนี้นะครับเรามีน้ำดื่มและเกลือแร่นะ
ตอนนี้เราเลยจุดบริการน้ำจุดแรกมาแล้วนะครับ การรักษาความปลอดภัยนี้ต้องบอกว่าดีมากนะครับมีเจ้าหน้าที่มี การ์ดส่วนอื่นๆมาดูแลดีครับ นู่นครับเส้นทางข้างหน้าของเราครับอีกยาวไกล ตอนนี้เราก็ผ่านจุด checkpoint ครึ่งทางตรงนู้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นสัญลักษณ์ที่ข้อมือนะครับ นี่ครับจุด checkpoint ก็จะเป็น ยางยืดแล้วก็มีสีเหลืองที่ข้อมือนะครับ เพื่อไปรับเหรียญนะครับ นี่ครับของเรา 5.8 เราก็จะเลี้ยวทางด้านนี้นะครับ ก็จะมาเชื่อมกับคนที่ วิ่ง 10 โล เราก็จะไปทางด้านนี้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนเส้นหลักนะครับ ที่ จะวิ่งกลับไปที่โรงเรียนสิรินธรกันนะครับ นี่ครับเส้นทาง ไฟสวยมาเลย นะครับเราก็มาวิ่งถึง ป้ายศูนย์ราชการนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็ 1.4 กิโลนะครับ แต่สำหรับการวิ่งของเราก็จะวิ่งยาวไปแล้วก็ เลี้ยวเข้าโรงเรียนนะครับ เราวิ่งมาใกล้จะถึงวงเวียนแล้วนะครับ จุดเลี้ยวเข้าโรงเรียน สีสันครับ นี่ครับมีจุดบริการเกระแร่เรียบร้อย ส่วนเราก็จะวิ่งอ้อมไปนะครับ เพื่อไปเข้าทางด้านนู้นนะครับ
มีทั้งเกลือแร่มีทั้งน้ำเปล่าครับมีหมดนะครับโอเลี้ยงก็มีครับแต่ต้องกินพรุ่งนี้ครับโอเลี้ยง
ครับ <laughs>
ตอนนี้เหรอน่าจะได้7 โลแล้ว
นี่ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความปลอดภัยดีมากครับ จุดแยก 10 กิโลต้องไปต่อครับ ทางด้านนู้นศูนย์ราชการส่วนของเราไปทางนี้ครับผม 5 กิโลก็พอแล้ว เอาละ จากวงเวียนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ยิงยาวไปเพื่อกลับไปยังโรงเรียนนะครับ ค่อนทางครับ1 กิโลสุดท้ายครับคึกคักมาก
เข้าเลนซ้ายถ่ายรูปกันเลยจ้า
ยูฮู ระหว่างทางนี่มีจุดถ่ายรูปให้โหลดฟรีด้วยนะครับครับแฟนซีไปแล้วครับซุปเปอร์แมน โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับข้ามสะพานตรงนี้แล้ว นะครับ เขตบ้านหนองขาย่างนะครับ อีกประมาณ1 กิโลเท่านั้น สู้ๆครับ นี่ครับจุดผ่านทาง มีให้แวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึง เส้นชัยนะครับหน้าโรงเรียนสิรินธรของเราแล้วนะครับ เข้าเขตโรงเรียนแล้วครับ ด้านหน้าของเราครับเส้นชัย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ก็ หลายท่านตอนนี้ก็ รับเหรียญ กลับบ้านเรียบร้อย <laughs> ส่วนเรานะครับก็ไปเรื่อยๆของเรานะครับ เพื่อนๆนักวิ่งยังอยู่ข้างหลังเยอะ สบายใจได้ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ เย้ สุดยอดไปเลยครับ เส้นชัยเราอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวมาดูเวลากันครับ ว่านานุจะทำได้เท่าไหร่ วิ่งไปถ่ายไป โน่นครับข้างหน้าคึกคักมาเลย 37.54 แล้วนะครับ ไปครับ <laughs> สุดยอดค่ะ ไปเตรียมวิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมนะนุครับ 38 นาทีครับผม ประมาณนี้นะ ยาวเลยนะครับ
3 โล
5 โลอยู่นี่ครับ ไปครับเข้าเส้นชัยกันครับ ครับในที่สุดนานุก็เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 39 นาทีนะครับ โดยประมาณ มัวแต่ acting เล็กน้อย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับเหรียญกันครับ ผู้ชนะ <laughs> ครับตอนนี้เราก็มารับเหรียญนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดรับเหรียญของทุก ระยะการวิ่งเลยนะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีเจ้าหน้าที่มามอบให้นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาวิ่งงานนี้ครับ ต่อไปก็เป็นการเชิญถ้วยพระราชทานนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เหรียญมาแล้วนะครับเหรียญสวยมากนะครับจากสมเด็จพระเทพนะครับเป็นเหรียญพระราชทานนะครับ สวยมากนะครับใครไม่มางานนี้นะครับปีหน้ายังมีโอกาสนะครับกับงานสิรินธรมินิมาราธอนนะครับระยะทางก็ประมาณ10 กิโลนะครับนั่นคือไกลสุดแล้วมี3 โล 5 โลนะครับนานุมาวิ่ง5 โลก็ได้รับเหรียญพระราชทานมานะครับสวยมากครับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับ โซนนี้ก็เป็นโซนของการ ให้ในส่วนของอาหารน้ำแล้วก็ ผลไม้นะครับ ส่วนนู้นก็เป็นโซนของที่ระลึก ทีนี้นานุก็มาพักที่จุดแวะพักนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีในส่วนของ อาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นโปรตีนนะครับ ให้ 2แพ็ค มีน้ำด้วยนะครับ ก็อันสุดท้ายก็เป็นข้าวนะครับ ก็มีบริการเยอะนะครับ มีให้เลือกหลายอย่าง ทั้งข้าวทั้งบะหมี่นะครับ แล้วก็อื่นๆสปาเกตตี้บริการดีมากที่นี่ครับ ชื่นชม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานวิ่งมินิมาราธอนนะครับ คลิปนี้น้านุชวนเที่ยวพาทุกท่านมาออกกำลังกายรักษาสุขภาพกันนะครับ ก็ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งสุขภาพของทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้น้านุต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ สุขภาพดีครับ สวัสดีครับ